แม่แพรวทำกินมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อากาศหนาวหนาว หนาวเย็น ถึงแม้แดดจะออกแล้ว แต่ว่าก็หนาวเย็นเด้อค่ะ อยู่หนองคายนะ แม่แพรวก็เลยพาพี่น้องมากินของฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ แก้หนาวกัน ค่ะ มากระทะคู่ใจของเฮา ใส่น้ำ แม่แพรวสิเฮ็ดแกงเส้นสู่พี่น้องกินจ้า บ้านข้อยเอิ้นแกงเส้นจ้า ต้มจืดก็อีกต่างหาก แกงเส้นก็อีกต่างหาก ค้างหม้อละตั้งน้ำแล้วก็ใส่เกลือ ใส่รสดีรสหมูลงไป บัดนี้ถ่าให้หม้อเดือดก่อน เฮาค่อยสิใส่ลูกชิ้น ใส่เส้น ถ่าให้หม้อเดือดจักหน่อยพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มาจ้า แล้วละจ้า แล้วละจ้า แม่แพรวสิบ่ใส่พริกผงพริกป่นเด้อ แม่แพรวสิกินกับไอ้อันนี้ บักพริกจี้กับผักสดนี่ จี้บักพริกเรียบร้อยแล้วนี่ แซ่บๆ เลยพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อจ้า มากินนำกัน ขาดบ่ได้ก็คือกะปิแหละพี่น้อง มา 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 บักพริกจี้แซ่บๆ กัดบักพริกแซ่บๆ ผักกรอบๆ มักแนวใดก็เฮ็ดลงไปเลยพี่น้อง มักแบบใดเฮ็ดลงไปเลย มันฮ้อน มันฮ้อน อ้าว โอ้ย แม่กูฮ้อน สุดยอดอีหลี สุดยอดเลย ลูกชิ้นยักษ์ แซ่บอ่ะ อู้ อิ่ม ลูกชิ้นยักษ์สามหน่วย สุดยอด โอ้ย อิ่มคักแน่พี่น้องบัดนี้ พี่น้องก็คือสิอิ่มนำกันละเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้นะแม่แพรวนะเฮ็ดหยังฮ้อนๆ อากาศหนาวๆ เย็นๆ เฮ็ดหยังฮ้อนๆ ซดสู่พี่น้องกิน ซดฮ้อนๆ จะได้มีแฮง สำหรับคลิปนี้แม่แพรวขอลาไปก่อน คลิปหน้ามาติดตามกันเบิ่งเด้อจ้า ว่าแม่แพรวสิเฮ็ดหยังแซ่บๆ สู่พี่น้องกิน คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ